วัดกันไปเลยครับว่า ฝากฝั่งไหนจะเป็นอย่างไร ยิ่งพอเราหันไปดูกรณีพรรคเพื่อไทยที่ผมบอกว่าผมขำอยู่2เรื่องเป็นอีกเรื่องนึงที่ผมขำก็คือเรื่องจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนี่แหละครับ สวัสดีครับแฟนรายการ Live Talk นะครับกลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเรามีนัดกันที่เพจของอาจารย์จักรนะครับกับคำ Live Talk นะครับวันนี้ผมกลับมาใช้เพจเหมือนเดิมแล้วนะครับแล้วก็ คงจะใช้เพจแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ดูแล้วน่าจะคล่องตัวกว่าโดยเฉพาะถ้าผมใช้ โปรแกรมในการที่จะ switcher ออกไปนะครับก็ขออนุญาตทักทายกันเหมือนเดิมนะครับในตอนต้นรายการนะครับวันนี้จะดูลุ้นอยู่เหมือนกันครับว่าวันนี้จะมีผู้ชมสักกี่คนช่วงนี้ผู้ชมล่อยหลอไปเยอะมากเกิดอะไรขึ้นสงสัยพูดไม่ถูกใจ <laughs> คุณอัจฉราสวัสดีนะครับนะสวัสดีครับนะฮะ มีใครเข้ามาบ้างแล้วนะครับที่ยังอยู่เป็นกำลังใจกันนะฮะเข้ามาทักทายกันหน่อยนะครับนะฮะอย่าปล่อยให้อาจารย์จักรโอ้นั่งรอเวลาทั้งวันที่จะมาทำไลฟ์แต่สุดท้ายแล้วไม่มีใครดูเลย <laughs> คุณกุ้งครับจากรังสิตสวัสดีนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่น้องศูนย์สวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับอย่าลืมแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่สามารถที่จะแชร์ให้ผมได้นะครับ คุณยุพาสวัสดีครับนะฮะคุณทศวรรษนะฮะสวัสดีสวัสดีครับคนกันเองทั้งนั้นคุณจุฑามาศครับผมนะฮะคุณสมใจโอ้โหชอบตัวเลยชื่อนี้พ่อตั้งถูกใจมากเลยนะฮะ คือไม่มีอะไรที่จะมีความหมาย และผูกพันกับเราเท่ากับชื่อที่พ่อกับแม่ตั้งใช่ไหมครับนะชื่นชมนะฮะ คุณอารีบอกว่าจันทบุรีรายงานตัวแล้วโอเคเลยครับ คุณอนิชาใช่ไหมครับสวัสดีนะครับนะคุณศรีภาสวัสดีครับใครยังไม่เคยเช็คชื่อมาเช็คชื่อกันสักหน่อยแล้วกันนะครับคุณพรที่พามาแล้วนะครับบอกเสื้อสวยขอบพระคุณมากๆครับก็เป็นเสื้อของอาจารย์จากแฟนคลับแต่ว่าตัวนี้เป็นคอวีซึ่งปกติแล้วเนี่ย ผมจะไม่ค่อยมีเสื้อคอวีใส่เลยนะ ปกติแล้วจะเป็นคอกลมตลอดแต่รอบนี้ทางร้านเขาบอกว่าลองใส่คอวีดูบ้างนะครับก็เลยลองใส่ดูนะครับไม่รู้เป็นอย่างไรบ้างใส่แล้วก็เลยแปลกๆตาไปหรือเปล่านะครับนะฮะคุณพัชยาสวัสดีครับผมนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามาทักทายกันนะครับ คุณสมใจบอกยิ้มเลยนะฮะแต่ขอบคุณมากๆเลยครับเราเข้าใจความรู้สึกซึ่งกันและกันคุณศศิชาจากนครปฐมนะครับผมคุณพงพรชอบเสื้อค่ะถอดให้เลยได้ไหมเนี่ย <laughs> แล้วส่งทางนั้นนะ Metaverse <laughs> เขานิยมกันจัง คุณพัชยาแชร์แล้วขอบคุณมากครับนะฮะคุณอรบุตรนะครับ สวัสดีครับชื่อนี้แปลว่าอะไรเนี่ย อรบุตรบุตรตัวนี้แปลว่าดอกบัวปะ ไม่มั่นใจนะ คนวิเศษมาแล้วทัชกรนะครับนะสมุทรปราการนะครับคุณพัชยามาแล้วอ่ะมาทักทายกันแล้ววันนี้ขอพูดถึงเรื่อง ว่าที่ เขาจะเรียกว่าที่ผู้สมัคร นายกว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากทมกันดีกว่านะครับผมว่าเรื่องนี้น่าสนใจนะ กรณีที่คุณชัชชาติ มาสมัครเป็นว่าที่ผู้สมัคร ของฝากฝั่งหนึ่งอะพูดง่ายๆนะครับวันนี้ผมขอพูดเรื่องของคุณชัชชาตินะครับจะไม่พูดถึง กรณีคนอื่นขอเป็นกรณีกันไปวันนี้ขอพูดถึงประเด็นนี้ก่อน เพราะจริงๆแล้วเนี่ยคุณชัชชาติเองเนี่ยก็ ประกาศตัวค่อนข้างจะชัดเจนมาเป็นเวลายาวนานกว่าใครเลยนะครับณที่ปรากฏชื่ออยู่ตอนนี้ว่าจะลงผู้ว่ากทม แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือคุณชัชชาติประกาศว่าจะลงอิสระ และถ้าท่านจำได้นะครับผมทำรายการ Live Talk นี่นะครับแล้วก็เคยพูดในรายการว่า ผมเชื่อว่าเพื่อไทยจะไม่ส่ง ผู้ลงสมัคร ผู้ว่ากทมแล้วก็เป็นไปตามนั้นจริงๆครับ เพื่อไทยไม่ส่งหรอกครับ จะส่งลงมาเพื่อฉีกคะแนนทำไม เพื่อไทยเขาไม่ส่ง หัวหน้าพรรคนายแพทย์ชลน่านก็ออกมาพูดชัดเจนว่ามีมติออกมาว่าไม่ส่ง โอเคแหละจะส่งหรือไม่ส่งมันก็เป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทย เป็นเรื่องของคุณชัชชาติแต่ที่ผมขำเนี่ยมันมีขำอยู่สองประเด็นที่ผมขำจริงๆนะ ขำประเด็นแรกก็คือ คุณชัชชาติลงในนามอิสระ ลงในนามอิสระนะฮะ แต่ถ้าเราดูแล้วโดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย คิดว่าอิสระจริงๆเหรอครับ ซึ่งใครๆก็รู้ครับว่าคุณชัชชาตินะก็คือเพื่อไทย จนมีคนก็แซวว่า จะลงในนามอิสระแต่ขออนุญาตจากคนไกลที่ดูไบ นั่นก็คืออยู่ภายใต้ร่มอำนาจของชินวัตรเหมือนเดิมนะครับ มันจึงเป็นการตื้นเขินมากนะครับกับการที่จะมาบอกว่าตัวเองลงแบบอิสระ มันเป็นความตื้นเขินที่เหมือนจะดูถูก คนในประเทศไทยทั้งคนกทมและคนต่างจังหวัดว่าเขาจะซื่อบื้อไม่รู้เชียวเหรอ ว่าคุณอยู่สังกัดใคร ผมว่าออกมาประกาศชัดเจนไปเลยว่าคุณก็คือเพื่อไทยแหละอยู่ภายใต้ร่มของตระกูลชินวัตรมันก็จบไปดูมันเป็นการแบบภาษาง่ายๆคือมันซื่อตรงดูมันแฟรงค์ดี ดีกว่าจะมาบอกว่าโอ้ไม่ได้สังกัดใครเป็นอิสระอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วไลฟ์สัมภาษณ์ก็ก้มๆแก้มๆบอกว่าลงสมัครแบบอิสระนี่ดูจะคล่องตัวกว่า ผมพูดจากใจจริงผมเลยนะผมไม่เชื่อว่าเป็นการอิสระ และผมก็เชื่อว่า คนไทย ส่วนใหญ่ที่ติดตามข่าวสารบ้านเมืองเขาไม่เชื่อว่าเขาอิสระ จะ ทำอะไรจะหาเสียงอย่างไร หรือถ้าได้เป็นรัฐเป็น ผู้ว่าไปแล้วจะดำเนินนโยบายอย่างไรไม่มีทางที่จะอิสระจาก ชินวัตรได้หรอกครับ ตื้นเขินเกินไปครับกับการทำแบบนี้ ผมเห็นแล้วผมก็รู้สึกเสียดายอ่ะ เสียดายคือเสียดายโอกาสดีๆที่คุณชัชชาติจะแสดงความเป็นลูกผู้ชายแสดงความเป็นมี leadership มีภาวะผู้นำประกาศชัดเจนเลยว่าผม ลงในนามของพรรคเพื่อไทยโดยมีหัวคะแนนของพรรคเพื่อไทยที่อยู่ในกรุงเทพมหานครเป็นตัวขับเคลื่อนประกาศให้ชัดไปเลยและจะได้วัดกันไปเลยครับว่า ฝากฝั่งไหนจะเป็นอย่างไร ยิ่งพอเราหันไปดูกรณีพรรคเพื่อไทยที่ผมบอกผมขำอยู่สองเรื่องเป็นอีกเรื่องนึงที่ผมขำก็คือเรื่องจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนี่แหละครับ นายแพทย์ชลน่านให้สัมภาษณ์บอกไม่ส่งหรอกนะฮะ พรรคเพื่อไทยไม่ส่งเพราะอะไรเพราะว่ามีคนลงสมัครในฝั่งประชาธิปไตยแล้วผมทั้งขำทั้งโอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงดีอ่ะ เฮ้ย คุณมีสิทธิ์ที่จะมายึดเอาคำว่าประชาธิปไตยเป็นของคุณคนเดียวเหรอ คุณกำลังสื่อความว่า ชัชชาติ เป็นฝ่ายประชาธิปไตยเหรอ คุณทำไมกล้าอุปโลกตัวเอง ว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยและชี้นิ้วไปที่คนอื่นว่าไม่ใช่ฝ่ายประชาธิปไตยล่ะ ประชาธิปไตยเป็นของพวกคุณคนเดียวเหรอ ทุกคนอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับเดียวกัน อยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันในการเลือกตั้ง คุณมั่วนี่หว่า การมามั่วแบบนี้อ้างว่าจะเป็นฝ่ายประชาธิปไตยเหมือนกับที่ผ่านมาชอบเป็นการขโมยแย่งเอา เรื่องดีๆไปเป็นของตัวเองหมดเนี่ยอย่างเช่นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนบ้างอะไรบ้างผมบอกมาตลอดเวลาว่าคุณอย่ามาเหมาโหลแบบนี้ นี่เหรอคนที่จะทำงานการเมือง ผมคิดว่าคนที่ทำงานการเมืองถ้าเป็นการเมืองที่สร้างสรรค์เพื่อประโยชน์ประเทศชาติของประชาชนอย่างแท้จริง คุณไม่ควรจะมาเหมาเอาคำว่าประชาธิปไตยเป็นของพวกคุณอยู่ฝั่งเดียว คุณใช้อำนาจอะไร มายึดเอาคำว่าประชาธิปไตยเป็นของคุณ คุณใช้สิทธิ์อะไร ในกฎหมายข้อไหน แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรไปชี้นิ้วว่าคนอื่นไม่ใช่ประชาธิปไตยล่ะ แล้วก็สอดรับกันไปเป็นเรื่องเป็นราวเลยเรียกตัวเองเรียกฝ่ายค้านว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยประชาธิปไตยที่คนคิดต่างไม่ได้อย่างนั้นเนี่ยรับที่เรียกประชาธิปไตย ประชาธิปไตยที่ถ้าใครคิดต่างปั๊บก็ไปถล่มเขา ไปบูลลี่เขาไปด่าเขาไปขุดเขาไปเลื่อยขาเขา แม้กระทั่งกรณีลูกหนังอย่างนั้นแหละครับ อย่างนี้แหละที่เรียกว่าประชาธิปไตย นอกจากเป็นการปล้นเอาคำพูดดีๆเป็นของตัวเองแล้วอุปโลกตัวเองแล้ว ยังเป็นการโกหกที่ภาษาชาวบ้านเรียกว่าเป็นการโกหกที่บัดซบที่สุด คุณไม่มีสิทธิ์ทำแบบนั้นนะครับ ในเมื่อประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นั่นหมายความว่า คนที่อยู่ภายใต้การปกครองนี้ถ้ายอมรับในรัฐธรรมนูญฉบับที่เราใช้อยู่ภายใต้กฎหมายที่เป็นอยู่มันก็เป็นคน ที่ลักษณะเหมือนกันแหละครับก็คือเป็นฝ่ายประชาธิปไตยเหมือนกันแหละ วันนี้มีใครลุกขึ้นมาปฏิวัติไหมเล่า วันนี้ทุกคนก็อยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันในพระราชบัญญัติเดียวกัน และมันเป็นเรื่องประหลาดมากนะครับ ที่หัวหน้าพรรคเพื่อไทยมาใช้คำพูดแบบนี้ ว่าฟากฝั่งตัวเองว่าฟากประชาธิปไตยมีตัวแทนลงไปแล้วตัวเองจะไม่ส่ง ผู้สมัครที่จะเป็นผู้ว่ากทมแต่ส่งสกทุกเขต มันอะไรอ่ะ อย่าโกหกเลยครับ พูดกันมาชัดๆทั้งสองคนนั่นแหละครับ ทั้งคุณชัชชาติเอง ทั้งนายแพทย์ชลน่านเองเนี่ยออกมาพูดเลยครับว่า จับมือกันเถอะครับว่าเป็นพวกเดียวกัน ผมว่ามันดูดีกว่าอีกนะ มันดูมีความเป็นแมนดูมีความเป็นลูกผู้ชาย ดูมีความเป็นภาวะผู้นำ มากกว่าครับ ถ้าเริ่มต้นโกหกกันซะแล้วเนี่ย มันจะไปกันยังไงครับ แค่เริ่มต้นก็โกหกแล้วว่าตัวเองไม่ได้สังกัดพรรค เริ่มต้นก็โกหกแล้วว่าโอ้ที่พรรคไม่ส่งนะเพราะว่ามีฝั่งประชาธิปไตยลงแล้วทั้งที่ความจริงแล้วไอ้คนที่ลงก็คือคนของตัวเองนั่นแหละ เริ่มต้นก็ไม่เคลียร์แล้วครับเริ่มต้นก็ไม่มีธรรมาภิบาลแล้วครับ เริ่มต้นก็โกหกกันแบบนี้แล้วล่ะครับ ผมคิดว่าพี่น้องคนไทยเนี่ย อย่างที่ภาษาเขาบอกว่าคนไทยกินข้าวเนี่ย คนไทยกินข้าว คนไทยเป็นคนเขาดูออกเขารู้ พูดสิบอกไปเลยผมไม่เห็นได้เสียหายอะไรเลยว่าตกลงแล้วเนี่ยคุณชัชชาติเนี่ยลงในนามของพรรคเพื่อไทย แล้วก็ใช้หัวคะแนนของพรรคเพื่อไทย ซึ่งจะสอดคล้องกับการที่พรรคเพื่อไทยส่งสกลงทุกเขตมันก็ชัดเจน ออกมาพูดว่าลงในนามในอิสระมันจะอิสระยังไง นะครับ มันก็กลายเป็นการที่โกหกกันไปอย่างนี้แหละครับ คือสองกรณีเนี้ยมันเป็นเรื่องเดียวกันนี่แหละครับแต่มันเป็นเรื่องเดียวที่ทำให้เราเห็นว่าเนาะสุดท้ายการเมืองก็อยู่บนพื้นฐานของการโกหกกันเนาะ ทำไมการเมืองมันอยู่แบบนี้อ่ะ ทำไมการเมืองมันไม่พัฒนาล่ะ ก็มันเริ่มต้นจากการโกหกกันแบบนี้ไง ผมไม่เห็นมันจะเสียหายอะไรเลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณชัชชาติจะลงในนามเพื่อไทย และผมก็ไม่เห็นมันจะเสียหายอะไรเลยถ้านายแพทย์ชลน่านจะบอกว่าพรรคเพื่อไทยสนับสนุนคุณชัชชาติ ในฐานะที่เคยอยู่พรรคร่วมกันมาก่อน ทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปครับ มันไม่ใช่โผล่มาปั๊บ เป็นวันที่1 ธันวาคมที่ไม่มีประวัติศาสตร์อะไรมาเลยไม่มีประวัติเลยว่าคุณชัชชาติเคยอยู่ที่ไหนคุณนายแพทย์ชลน่านเคยทำอะไร มันมีเรื่องมันมีราวมันมีบันทึกมันมีการรับรู้มาตลอด พูดความจริงไปเถอะครับ นะ ผมว่าสังคมไทยยอมรับได้กับความจริงนะ และผมเชื่อว่าถ้าเกิดส่งแบบนี้มันจะได้ชัดเจนกันไปเลยนะครับว่า ตกลงแล้วเนี่ยเขาจะเอาอย่างไร ในเมื่อเพื่อไทยเองก็เหมือนกับพรรคอื่นๆที่ต้องการที่จะเจาะพื้นที่ในกทมอยากได้สสในกทม ก็ต้องการจะได้การเมืองท้องถิ่นแบบกทม โดยมีผู้ว่าเป็นของตัวเองมีสกเป็นของตัวเองเพื่อจะได้สามารถที่จะเป็นพลังในการขับเคลื่อนไปสู่การเลือกตั้ง ที่จะเกิดขึ้น เพื่อไทยก็อยากจะได้สสจากกทม อยากยึดพื้นที่ได้ก็ประกาศเลย อายทำไมล่ะครับ อายล่ะครับ หรือไม่กล้า หรือรู้ดีว่าหากลงในนามพรรคเพื่อไทยแล้ว ตัวเองจะไม่ชนะ มันสะท้อนอะไรได้เยอะเลยนะ มันสะท้อนให้เห็นว่าตกลงแล้วที่ไม่กล้าบอกว่าลงในนามของพรรคเพื่อไทย เพราะลึกๆยอมรับใช่ไหมครับว่า กระแสพรรคเพื่อไทยนั้น ขายไม่ได้ในเขตกรุงเทพมหานคร ถึงทำให้คุณชัชชาติถึงขนาดต้องโดดออกไป บอกว่าเป็นอิสระในขณะเดียวกันพรรคเพื่อไทยเอง ก็ไม่กล้าที่จะส่งใครลงในนามของพรรคตัวเองเพราะว่าจริงๆแล้วชัชชาติก็คือคนของพรรคเพื่อไทยนี่แหละ ถ้าส่งลงไปมันก็เป็นการฉีกคะแนนกัน ผมว่ามันเกมมันตื้นเขินจริงๆนะ มันไม่ได้มีอะไรลึกลับซับซ้อนเลย เมื่อเป็นอย่างนี้ ก็ได้โปรดกรุณาให้เกียรติ ประชาชนคนไทย กรุณาให้เกียรติประชาชนคนกทมหน่อยเถอะครับ อย่ามาโกหกกันเลยครับ ผมพูดในฐานะที่เป็นคนไทยนะผมไม่ได้เป็นคนกทม แต่เห็นแล้วมันอดไม่ได้ที่จะพูดเรื่องนี้ นะครับ ผมก็ฝันนะครับว่าจริงๆคือผมเนี่ยผมไม่ได้มีศักยภาพ มีความรู้ความสามารถมันสมองปราดเปรื่องจนได้เป็นเรียนแพทย์ผมไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเราก็อยู่ในสายอาชีพทางการแพทย์ คนที่เรียนทางด้านการแพทย์มาเนี่ยโดยส่วนใหญ่เลยเนี่ย มันจะถูกหลอกหลอมเรื่องอะไรครับเรื่องของการพูดความจริงอะ เมื่อเราไดแอกโรคแล้วคนไข้เป็นอะไรก็ต้องบอกเป็นอันนั้นครับ เราจะไม่มีทางครับที่แบบ คนไข้ไดแอกว่าคนไข้เป็นโรคนี้แล้วเราจะมาโกหกว่าไม่ใช่โรคนั้นโรคนี้ ผมอยากให้นายแพทย์ชลน่านเนี่ยนำเอาจรรยาบรรณของแพทย์เนี่ย มาปรับใช้กับการทำงานด้านการเมือง นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นได้นะมันจะสวยงามมากเลยครับ พูดความจริงเอาไปเลย ผมว่าก็เหมือนกับวิศวะเองเขาก็เรียนรู้ถูกสอนมาให้พูดถึงความเป็นจริงเรียนบนพื้นฐานของแฟกต์ คำนวณได้ว่าจะใช้น้ำหนักเท่าไหร่ใช้ ส่วนผสมอะไรมันจะออกรับแรงอย่างไรต้องพูดความจริง นั้นถ้าเกิดว่าคุณชัชชาติเอานะฮะจริยธรรมคุณธรรมเอาจรรยาบรรณของวิศวกรมาใช้มันก็ต้องพูดความจริงอ่ะ นั้นโดยสรุปแล้วเนี่ย ถ้าทุกอาชีพมันมีจรรยาบรรณของมันอยู่เขาว่าด้วยการพูดความจริงก็พูดความจริงออกมาสิ หรืออันนี้ผมอยากรู้จริงนะหรือว่าจรรยาบรรณของการเป็นนักการเมืองคือต้องโกหกครับ เหรอ แต่ผมก็เคยอ่านอยู่นะ พุทธทาสท่านเองเนี่ยท่านก็เคยเขียนไว้นะเคยสอนนะครับว่าการทำงานการเมืองเนี่ยนักการเมืองคือการฝึกจิตคือการปฏิบัติเรื่องของธรรมะกันสร้างบุญสร้างบารมีได้ เอ๊ะแต่ทำไมนักการเมืองจะต้องเป็นการโกหกด้วยล่ะ ไม่เข้าใจ นะครับ อันนี้ก็เลย เอาเรื่องนี้มาพูดนะฮะส่วนผู้สมัครท่านอื่นว่าที่สมัครท่านอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับ วันนี้ ต้องหยิบเรื่องนี้มาพูดเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ ถือว่าเป็นพื้นฐานและเป็นเรื่องใหญ่นะเป็นพื้นฐานที่เป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าทั้งตัวคุณชัชชาติเองก็ให้สัมภาษณ์ว่าอิสระ ในขณะที่ พรรคเพื่อไทยอย่างนายแพทย์ชลน่านก็บอกว่าโอ้เมื่อฝ่ายประชาธิปไตยมีแล้วเราก็จะไม่ส่งคนเข้าไปโกหกเป็นคุ้งเป็นแควไม่ใช่ฝ่ายประชาธิปไตยประชาธิปไตยหรือประชาธิปอะไรทั้งนั้นแหละครับก็คือคนของคุณนั่นแหละลงไปแล้วแล้วคุณกลัวแพ้ แล้วก็ชื่อของพรรคเพื่อไทยขายไม่ได้ในกทม นั่นคือความจริงหรือเปล่า นะครับ นะ คุณแอมมี่บอกว่าแพทย์นักธุรกิจจรรยาบรรณทางการแพทย์ต่ำมีเพียบค่ะ <laughs> รอถอนทุนคืนโอ้โหแย่เลยนะครับ ยอดอาคมบอกว่าขุนพันธ์ยังต้องลาออกเลยครับคนมีวิชาจะเสื่อมครับ คือการโกหก และเป็นการโกหกแบบ <laughs> คือภาษาสุภาพบอกโกหกแบบตื้นเขินแต่ว่าภาษาคนบ้านนอกอย่างผมนะเขาเรียกว่าโกหกหน้าด้านๆนะครับ คือเด็กๆอ่ะผมจะถูก ผู้ใหญ่ดุอ่ะเวลาพูดไม่จริงหรือเวลาไปเล่นกันแล้วโกหกเล่นกันในเพื่อนเด็กแล้วโกหกเนี่ยผู้ใหญ่ก็บอกโกหกหน้าด้านๆใครจะไปฟังอะไรนะครับเราได้ยินแบบนี้มาเสมอคุณอรสาสวัสดีนะครับนะฮะจากแดนไกลของเราคุณจารุณีสวัสดีครับนะฮะ <laughs> คุณทักษิณบอกว่าไม่มีใครเป็นอิสระหรอกครับในการเมืองนั่นน่ะสิ <laughs> แล้วเราจะโกหกทำไมแล้วก็บอกไปเลยก็ไม่เห็นเป็นอะไรเนี่ย สังกัดพรรคไหนสังกัด กลุ่มก้อนไหนก๊วนไหนก็บอกกันไปคนเลือกเขาจะได้ตัดสินใจได้ ถ้าคิดว่าตัวเองมีคุณสมบัติดี ก็ไม่จำเป็นที่ต้องปกปิดคุณสมบัติของตัวเองไม่ใช่หรอครับ ใช่ไหม นะครับ ถ้าคิดตัวเองเป็นคน ที่ มีความรู้ความสามารถก็ต้องอวดความรู้ความสามารถก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ คุณสุภาพบอกไม่ทุกคนหรอกครับแน่นอนครับทุกอย่างไม่มีอะไรที่ 100% ทุกคนเพียงแต่ว่ากำลังจะบอกว่า ทุกอาชีพเนี่ยก็จะมีการสอนเรื่อง ของคุณธรรมจริยธรรมเรื่องจรรยาบรรณนะฮะแต่ว่าคนประกอบอาชีพนั้นก็อย่างที่บอกเลยครับมันก็ไม่ได้เป็นคนดีทุกคนนะฮะถ้าทุกคนเป็นคนดีหมดนะโอ้โหโลกนี้น่าอยู่ที่สุด แต่ว่า มันก็มีครับเพราะคนไง คนจึงใช้คอควายเขียนไง เพราะคนคอควายนอนหนูคนมันมาจากอาการที่เอามาคนรวมกันมันถึงจะมีทั้งดีและไม่ดีนะฮะชั่วดีผสมผสานกันไปนะแต่ขอให้ดีมันมีมากกว่าไม่ดีแล้วกัน คุณพระชยาถามมีกรอนไหมวันนี้เช้านี้ใช้มือถือทำเลยไม่ได้เอากรอนเพราะกรอนอยู่ ในมือถือเอาไว้พรุ่งนี้เนาะ <laughs> วันนี้ผม เมื่อตอน 10 นาฬิกาก็เดินทางไปกับทีมงานของอาจารย์แฟนคลับนะครับเป็นกองทัพน้ำหวานที่เตรียมน้ำตะไคร้น้ำเก๊กฮวยนะครับไปบริการให้กับผู้ที่มารับวัคซีนที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่ท่าทองนะครับวันนี้ก็นำไป บริการให้นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสมอบ หน้ากากอนามัยพร้อมด้วยสเปรย์ก๊าซแอลกอฮอล์สำหรับทำความสะอาดมือนะครับ ให้กับผู้ที่มารับวัคซีนนะแล้วก็ได้พูดให้กำลังใจผู้ที่มารับวัคซีนกันไปให้กำลังใจทั้งผู้ที่ทำงานคือบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะครับวันนี้ก็เรียบร้อยละส่วนพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้แบ่งทีมของกองทัพน้ำหวานของผมออกเป็น2ทีมนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องไปดูแลพี่น้องของเราที่มารับวัคซีนทั้งเข็ม1และเข็ม2ถึง2แห่งครับคือ2ตำบลเลยนะครับที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบึงของบ้านคลองนะครับ1ที่แล้วก็ไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่วัดจันทร์อีก1ที่นั่นคือว่าพรุ่งนี้จะแบ่งทีมออกเป็น2ทีมไปบริการผู้ที่มารับวัคซีน2ตำบลส่วนผมเองก็จะแวะไปทั้ง2ที่ครับเพื่อจะไปพูดคุยทักทายให้กำลังใจกันกับทางพี่น้องเราที่มารับวัคซีนนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านจริงๆนะครับที่สนับสนุนโครงการของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อเสื้อแบบนี้ไปใส่นะครับแล้วก็เสื้อเราหัก ต้นทุนแล้วกำไรก็เข้าโครงการนี้ทั้งหมดขอบคุณท่านที่ โอนเงินเข้ามาช่วยนะครับในโครงการของเรานะครับและบางท่านก็สนับสนุนในเรื่องของกำลัง แรงกายบางท่านก็สนับสนุนเรื่องกำลังแรงใจบางท่านก็เอาถ่านหุงข้าวมามอบให้บางท่านก็นำใบเตยมาให้บางท่านก็ขุดต้นตะไคร้มาให้ก็บางท่านก็ไปเก็บ ดอกอัญชันมาให้ก็ขอบคุณครับทุกอย่างเรา เต็มเปี่ยมไปด้วยกำลังใจที่เราทำร่วมกันเพราะเราคือคนในครอบครัวเดียวกันนะครับเอาละครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้พบกันนะครับวันนี้ขออนุญาต กราบลาท่านครับสวัสดีครับขอบคุณท่านที่โอนที่ส่งดาวมาให้50ดวงนะวันนี้เพิ่งเห็นแบบแวบๆนะฮะกราบขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ